โอ้แม่งเอ้ย สไลด์ได้ว่ะ ไม่เสียเยอะไม่เสียเยอะ โอ้โหมันมันไม่โดนหลอก นี่ล่ะ โอ้โหเอ้าเอ้าอะไรวะ งง โอเคฝั่งตรงข้ามก็งงฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน เมื่อกี้ผมอัดคลิปแล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่า เอ่อ จะเกิดปัญหานิดนึงก็คืออยู่ดีจอคอมผมดับครับก็เลยต้องอัดใหม่นะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกม The Spike Volleyball Story ในมือถือกันนะครับมาส่องอัปเดตนั่นเองว่ามีอะไรที่เห็นแบบ ชัดเจนบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องของรายละเอียดการอัปเดตเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้แล้วจากที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับว่ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้บ้างนะครับผมผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมถ้าผมว่างนะใต้ description นะครับก็จะเป็นอัปเดตของเกมนี้ที่เพิ่มเอ่อที่เพิ่มเข้ามานะณปัจจุบันนะครับผมว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างก็สามารถไปดูกันได้อะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ผม เห็นแบบ ไม่ได้บอกในอัปเดตดีกว่านะครับที่ผมไม่ได้บอกในอัปเดตก็คือมันมีเลขบอกด้วยเว้ยว่า เอฟ พี เอส เท่าไหร่นะครับเห็นปะเออมันคือ frame rate นะข้างบนเนี่ยไอ้หกสิบเนี่ย อันนี้ก็คือ frame rate นะครับ ก็จะมีแกว่งหกสิบ ห้าเก้า หกสิบ ห้าเก้าอยู่นี้แล้วก็ ยู ไอ ตรงนี้เหมือนในคอมนะครับ แล้วก็ Manage Player ตรงนี้ก็เหมือนในคอมนะ เออสวยนะครับผมชอบนะสวยมากนี่ครับถือว่าโดยรวมก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะสวยนะครับแต่ว่าที่ผมอยากจะลองเล่นก็คือตรงนี้เว้ย Daily League ซึ่งผมเล่นไปแล้วนะตาหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เมื่อกี้เล่นไปตาหนึ่งแล้วอยู่ดีจอคอมดับเนี่ยครับผมก็เลยต้องอัดใหม่นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวมาเล่นกันต่อนะทีม wangbeol high อะไรนะโอ้ยจังมันอ่านยากเว้ยนะครับผมวังเบียว wangbeol high ครับนั่นแหละสคูสองด้วยนะครับ ก็จะเก่งกว่านิดจะก็จะมีตัวที่ เก่งนะครับผมจำได้อยู่นะครับ อ่างั้นเดี๋ยวมาลองเล่นกันนะเอ้ยผมเจอลิส ritsumeikan ว่ะตาต่อไปนะครับ สวยละ แต่ก็ต้องสู้ครับ สตาร์ทเกมครับผม ผมสามารถมาสามารถเล่นตำแหน่ง middle blocker ได้นะเมื่อกี้ลองเล่นแล้วนะครับ ก็ลองเล่นอีกไหมลองเล่นอีกแล้วกันผมชอบตำแหน่งนี้นะ แล้วก็มี rank S เพิ่มเข้ามาด้วยนะ อยากได้เหมือน อ้าวได้แต้มฟรี โอ้โห เออ นี่สไลด์สไลด์ นี่สไลด์สไลด์ นี่เราบล็อกด้วยบล็อกด้วย นี่ล่ะ อุ้ย โอ้โหเพื่อนเซตสต่ำเลย ตบไม่ได้ โอ้ยยังได้อยู่ทัช ทัชบอลอยู่ โอเค นี่ไงโอ้โหมันยังตบได้ ปาฏิหาริย์เอ้าผมกดไม่ติดเหรอเมื่อกี้ทัชไม่ติดนะครับ จะกดเซตลูก โอ้โหกระจกแตกเลย อึชโอ้โหวิ่งไม่ทัน นี่ไง นี่ไงโอ้ยอะไรนะโอ้โหสไลด์ไป สไลด์เลยด้วยนะ เกินไปเพื่อน โอ้โหเกินไปเพื่อน ได้วะ โอ้โห สามสาม ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นก็แต้มก็นำเยอะนะมาเล่นอีกตาหนึ่งนี่ ทำไมมัน ไม่ได้วะ โอ้โห สามสี่ว่ะ โอ้โหเพื่อน โอ้โหสไลด์อย่างนี้ ดีนะไม่โดนบล็อก โอ้โหสไลด์ได้ โอ้โห สู้ชีวิตจัด สู้โอ้มัน โอ้เสียแต้มแบบนี้หลายรอบมากก็คือแบบบล็อกไม่ถึงอ่ะ เสียแต้มแบบนี้บล็อกไม่ถึง โหเพื่อน ขอร้อง มันนำเราสองแต้มแล้วโอ้โหมันตบทะลุไปข้างหลัง คืออะไรวะน่ะ โอ้ อย่างยุ่ยเลย เป็นลูกหยอดเฉย นี่เราบล็อกคืน โอเคแต้มตามมาแล้วครับ แต่ยังไม่ทันครับแค่ตามมา โอ้โหดูดิ มันตบ กระโดดต่ำไปอ่ะ โอ้โหเกือบ โอ้โหทัชได้ครับ ใจจะขาด โอ้สวยเพื่อน อึช สไลด์รับ เอ้ยสไลด์ได้ โอ้โหดูดิ คือผมกระโดดต่ำไปอ่ะตัวเนี้ย ตัวนี้มันกระโดดต่ำไปเหรอเพื่อน โอ้โห โอ้ย ยากจริง จะชนะไหมเนี่ย โอ้โหเพื่อน โอ้โหสี่เจ็ดโคตรโคตรแบบเกินปุยมุ้ย นี่ผมจะไม่ชนะจริงหรอ โอ้โห เออ แต้มฟรีเฮีย มันรู้สึกดีขึ้นเลย โอเคครับผมได้อยู่ บล็อกโอ้โหบล็อกไม่ได้ ลูกเมื่อกี้หน้าบล็อกได้ว่ะ โอ้สวยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยได้ได้เออ นี่สไลด์แทนสไลด์แทน โอ้โหเพื่อนมึงจะเซตลูกให้กูทำไมเนี่ย นี่เราเล่นลูกหลอกได้ว่ะ โอ้โหโอ้โหเกือบ นี่ไงเล่นลูกหลอกโอ้โห คือผมต้องฝึกหน่อยเอ้ยแต้มตามมาแล้ว ผมกลัวเสิร์ฟพลาดผมไม่งั้นเสียแต้มฟรี ชาอุ้ยสวย ไม่พลาด เพราะเราได้แต้มไงล่ะ เออโอ้โหสวยแต้มนำแล้วครับผม comeback ครับผม comeback เว้ย comeback นี่จังหวะหนึ่งอ๋อ โอ้โหเพื่อน ไอ้รู้เมื่อกี้กูทำไม่ได้หรอก โอ้ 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 ยากจริงโอ้ โอ้เซตอย่างนั้น นี่ไง โอ้เซตคือมันจะเซตลูกให้ผมทำไมผมจะได้ลูกหลอกอะ เสียโลเยอะแล้ว เออเสียแต้มไปเถอะจริงๆไม่ได้เลย มันมั่วๆมันมั่วมาก สวยครับ สวยครับ โอ้สวยครับ โอ้โหไม่สวยแล้วไอสัตว์แม่งนำอีกแล้ว โอ้โห นี่ยังไม่เจอ ritsumeikan เลยนะฮะ จะชนะได้ไงวะ เอาอะไรไปชนะเนี่ย ตบเลยลูก เออ เออ เออสไลด์สวย ตบสวยๆเพื่อเออ ตบสวยๆ ทีมเดียวนี่แปดนาทีอะรอไปแปดนาที โอ้โห สวยเพื่อน นำแล้วนำแล้ว อีกห้าแต้ม ไม่อยากเสียแต้มแล้วว่า โหบล็อกไม่ได้ด้วย โอ้โห สวย โอ้โห ทัชไม่ได้เหรอวะ ถามจริง มันจะเก่งขนาดนั้นโอ้โห <laughs> ที่ยังไม่เจอ ritsumeikan เออ แม่งเอ้ยสู้ชีวิตจริง มันไม่ได้ชื่อ ritsumeikan นะมันชื่ออะไร ritsumeikan อะไรสักอย่างนะครับ แต่ขอเรียกว่าเมริกันแล้วกันนะมันชื่อมันอ่านง่ายดิ เอ้ยบล็อกได้ อีกสองแต้ม สองแต้มชนะเลยลูกแต้มนี้หืม โอ้โห รู้อยู่แล้วว่าจังหวะหนึ่ง เออ เออทัชบอล เอออีกแต้มเดียว สู้ชีวิตจัดเลยตาเนี้ย นี่ไงล่ะชนะไปดิ เอาอะไรไปชนะวะถามจริง เจอดูดิ มันมีตัวสายฟ้าเอาอะไรไปชนะเนี่ย สวยละ ได้แต้ม ไม่ได้ภูมิใจเลย นี่เรา โอ้โหเชี่ย เออ สองศูนย์ ทำได้ไงวะ เดี๋ยวหลังๆก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วนะผมว่า มันจะไปสู้ไหวได้ไงวะ นี่ละสามศูนย์ ritsumeikan หนอ ritsumeikan สี่ศูนย์ ritsumeikan ritsumeikan ริสึเอ้าเอ้า ตบไม่โดน เอาแล้วแคปจอทำไมเนี่ย โอ้โหโอ้โหไม่โดนบล็อกได้ไง โอ้โหโอ้โหสไลด์เลยลูก สไลด์เถอะ สวยห้าหนึ่ง อีกสิบแต้มครับผมความฝัน ในการชนะทีมนี้ โอเคนะครับเริ่มละเริ่มผมเริ่มเริ่มแบบ กำหมัดละ ชิบหายมา ฮึชโอ้แม่งเอ้ย สไลด์ได้วะ ไม่เสียเยอะไม่เสียเยอะ โอ้โหมันมันไม่โดนหลอก นี่ล่ะ โอ้โหเอ้าเอ้าอะไรวะ <laughs> งง โอเคฝั่งตรงข้ามก็งงฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน ได้แต้มฟรีครับผม สวยแล้วเออสไลด์ได้ เอาโอ้โหมันอุตส่าห์โดนหลอกเราก็ตบไม่โดน งึดจริงๆเลยเราเนี่ย เอ้าทำไมมันหยอดไม่ทำไมมันกดหยอดไม่โดนสักทีวะผมจะเล่นลูกหยอดนี่ไม่ได้สักทีนะ เนี่ยเออเนี่ยเอาทีอย่างนี้ได้เออเจริญ เออโอเคหกหกแล้วเป็นไงล่ะ เราก็เพิ่งจะนำมันมาตั้งเยอะ โอเคสวยรอบนี้ตบโอ้โหมันตบไม่โดนโอ้ยมันอุตส่าห์หลอกได้อ่ะ เพื่อนอุตส่าห์หลอกได้นะเว้ยทุกครั้งผมตบไม่โดนเลยเวลามันหลอกได้ โอ้เชี่ย โอ้โห บังคับเสียแต้มเนี่ย โอ้โห โอ้โห ผมแพ้แน่ๆ เอาอะไรไปชนะวะ ไม่สนใจแล้ว โอ้โหเล่นลูกหนึ่ง เนี่ยโอ้พอตบอย่างนี้มันก็โดนบล็อกอ่ะ โหไม่โดนหลอกว่ะ ต้องลูกหยอด โอ้โหบล็อกก็บล็อกไม่ได้ โอ้เล่นลูกหยอดก็หยอดไม่โดนแม่งเอ้ย หยอดไม่โดนสักที โอ้โหสไลด์ได้ว่ะ สวยเพื่อน โอ้หยอดไม่โดนแม่งหลายทีแล้วนะ หลายทีแล้วนะเฮ้ย หลายทีแล้วเพื่อนรับไม่ได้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  เออตบไม่โดนโอเคปกติแต่ก็อย่าตบโดนเลยผมว่าน่าจะไม่โดนเอ้ยน่าจะไม่ได้แต้ม โอเคครับ บล็อกได้ครับผม น่าภูมิใจตรงไหน นี่เสียเสียโล่ไปก่อนเลยมึง โอเคเราเนี่ยเสียแต้มมันเสียโล่ โห ไม่ต้องมาบล็อกเราเลย โอ้ ยอมเฮ้ย ผมไม่ชอบเลยมันยากไปปะ คือผมไม่ชอบตรงที่มันไม่ค่อยอิสระแบบ มันสไลด์รับแบบมันสไลด์ได้ไม่เหมือนในคอมอ่ะเออ ในคอมมันสไลด์อะไรอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า โห คือผมสไลด์แบบจะสไลด์รับลูกเงี้ย มึงเอาแต้มไปเหอะจริงๆใครจะไปสู้มึงได้นะ โอ้โหได้แต้มฟรีไม่ไม่รู้สึก โอ้ยจะไอไม่รู้สึกดีใจเลย โอ้โหทัชบอลได้วะ มาเดี๋ยวเสียแต้มครับผม ตัวนี้บล็อกโหดมากนี่แต่เราก็บล็อกได้ อย่าเพิ่งเสียแต้มนะเว้ยมันเสียกำลังใจตอนนี้ เออ ขออีกแต้มหนึ่งขออีกแต้มหนึ่งมันจะได้แบบ save แต้มหนึ่ง save ชิบหายโอ้โห พอมึงพอเป็นมึงนี่นะกูกูก็ไม่กล้าจะตบเลย ไอ้กูก็ไม่รู้จะรับลูกมึงยังไงนี่ไง สิบสองแล้วครับอีกแต้มเดียวอีกแต้มเดียว save จริง นี่ล่ะ ไม่ต้องตบแล้วกระโดดบล็อกได้เออ โดดบล็อกได้แหละ มันยังไงหนอ มันยังไงชนะเพราะบล็อกอย่างเดียวเลย เฮ้ยชนะ Ritsumeikan ได้ว่ะเป็นทีมที่โหดที่สุดนะเออผมแม่งแจ็คพอตว่ะเจอทีมที่โหดที่สุดใน ทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับอันนี้เป็นทีมที่โหดที่สุดจริงๆนะ อ่ามันจะมีทีมวอลไฮซึ่งวอลไฮไม่ได้เก่งนะครับวอลไฮนี่เก่งเรื่องบล็อกนะแล้วก็ เอ่ออาร์ตไฮนี่ไม่ได้มันมันไม่ได้เก่งอ่ะเอออาร์ตไฮผมว่ามันไม่ไม่ได้เก่งเลยนะเออ <laughs> ชนะว่ะเฮ้ยเราไม่แพ้ทัวร์นาเมนต์นะ เออยังไงผมก็ยังเป็น the king อยู่นะครับแต่ก็เกือบเสียกำลังใจแล้วเมื่อกี้เพราะว่าแบบเสียแต้มอ่ะเราห่างกันกี่แต้มนะเมื่อกี้มันสิบสามแต้มอีกสองแต้มมันจะชนะแล้วอ่ะ เออแต่อยู่ดีก็พลิกชนะได้นะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกตาหนึ่งนะผมยังเล่นได้อีกตาหนึ่งนะครับก็คือจะได้อีกยี่สิบสี่ลูกนะครับรวมรวมกันกับเมื่อกี้ก็เป็นสี่สิบแปดลูกนะเล่นได้แค่วันละสองครั้งนะครับแต่ลีลีก็ไปลองเล่นกันได้วันนี้ผมก็เล่นให้ดูแล้วนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ อาจจะมีหัวร้อนกันบ้างนะครับ แต่ก็ชนะได้นะ ผมเป็นคนอารมณ์ร้อนง่ายนะครับงั้นวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนละกัน See you again goodbye นะครับผมถึงผมจะป่วยก็ก็ยังซ่าได้นะครับ ยังเก่งเหมือนเดิมครับฝีมือไม่ตกนะไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้เล่นไอในมือถือมานานแล้วนะครับกลับมาเล่นก็ฝีมือยังเหมือนเดิมนะครับผมอวยตัวเองชิบหาย ติดตรงสไลด์นี่แหละแม่งสไลด์ยาก